สวัสดีครับวันนี้เราก็มาจัดสินค้าส่งลูกค้ากันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับเรามีส่ง น้ำยางพารานะครับ น้ำยางพาราของเราเนี่ยเป็นน้ำยางพาราที่ใช้สำหรับทำกบยางโดยเฉพาะเลยนะครับ ของเรานะครับมีแบบขาวและแบบใสนะครับ แบบขาวเนี่ยจะเป็น น้ำยางพาราที่มีลักษณะที่ แห้งแล้วจะเป็นสีขาวนะครับ เนื้อน้ำยางพาราเนี่ยจะมีลักษณะที่ข้นนะครับ ไอตัวนี้ไว้สำหรับมาทำรองพื้นนะครับ มันรองพื้นไม่กี่รอบมันก็จะหนาแล้วงานก็จะใช้ได้พอดีแล้ว ส่วนน้ำยางพารา แบบใสนะครับแบบใสเนี่ยจะมี ลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเหลวนะครับไว้สำหรับผสมสีเมื่อผสมสีแล้วเนี่ยก็จะพอดีเลยนะครับ ไว้ผสมสีทำลายทำตา นะครับทำตัวสี ได้หมดเลยนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะฮะเป็นน้ำยางพาราที่ไว้สำหรับทำกบยางโดยเฉพาะเลยนะครับ ทน ความร้อนนะครับยืดหยุ่นได้สูง นะครับ โดนน้ำโดนแดด ค่อนข้างที่จะทนกว่าน้ำยางพาราทั่วไปตามร้านเครื่องเขียนนะครับ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะที่เราเอาไว้สำหรับทำกบยางโดยเฉพาะเลยจริงๆนะฮะ นอกจากน้ำยางพาราแล้วเนี่ยเราก็ยังมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ไว้สำหรับทำกบยาง นะครับ ที่เช่นพวก อันนี้เป็นตะกั่วเส้นนะครับ ตะกั่วเส้นอันนี้เราชั่งเต็มโลเนี่ยลูกค้าสั่งหนึ่งโลเราก็ชั่งเต็มโลเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาไปตัดแบ่ง แปดเซนเก้าเซนเนี่ย ก็ตัดไม่ยากนะฮะ พอไปถึงลูกค้าเนี่ยลูกค้าตัดแปดเซนเก้าเซนเนี่ยไม่ยากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเป็นขยุ่มขยุ่มไปอย่างนี้ก็ตามเพราะว่าเราตัดแค่แปดเซนเก้าเซนนะ แล้วเราก็ ดึงให้มันตึงมันก็มันก็ตึงตรงแล้วฮะ ก็ แล้วก็จะมีพวกสีสะท้อนแสงนะครับ อันนี้เป็นเป็นสีสะท้อนแสงที่ลูกค้าสั่งสั่งแค่ขวดเดียวนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นอันนี้สีขาวนะครับนี่สีน้ำเงินนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆนี้เรามีจำหน่ายกันหมดเลยนะแต่ทีนี้ลูกค้าเจ้านี้คือ สั่งแค่นี้นะครับสั่งน้ำยางพาราไปประมาณห้าลิตรได้ ห้าลิตรหรือหกลิตรเนี่ยนะฮะ อันนี้เราส่งไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ออเดอร์ก็จะมียางใสสี่ยางขาวสองแม่สีขาวหนึ่งน้ำเงินหนึ่งส้มหนึ่งนะตะกั่ว ฟิวเส้นเล็กนะหนึ่งกิโลนะครับก็เดี๋ยวเราก็จัดของส่งกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการ พวกอุปกรณ์ไว้ทำ นะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะฮะคลิปหน้าขอบคุณครับ